สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ก็ เข้าเดือนกันยายนแล้วนะคะ อะไรดีๆ ดาวศุกร์ก็เดินหน้าแล้วจากที่ถอยหลังมานานอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ weekend นี้นะคะ ที่หวานอัดคลิปเนี่ย New Moon ก็เกิดขึ้น และดาวพุธก็เดินหน้าเดินตรงแล้วหลังจากถอยหลังมาเป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์ก่อนนี้นะคะ ก็หลายท่านคงจะมีประเด็นปัญหากับคนรักหรือว่ากับความสัมพันธ์หรือการเงินการงานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่า ช่วงอาทิตย์นี้เป็นต้นไปเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ New Moon ที่เกิดขึ้นเนี้ยเป็น New Moon ที่ จะพูดว่าอะไรวิเศษมากก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ อะไรดีๆสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆราศีเลย วันนี้ก็จะเป็นคิวนะคะของ คนโสดมาอัปเดตนะคะ ของชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ช่วง New Moon นี้นะคะ พลังงานธาตุลม มาดูกันเลยนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วง New Moon นับจากนี้ค่ะ New Moon เกิดเมื่อวันที่ 15 นะคะ วันนี้วันที่ 17 ที่ผู้อ่านอัดคลิปเนาะก็ มาดูกันดีกว่าว่าคนโสดนะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอไพ่Universe ก่อนดีกว่าว่า New Moon ที่ผ่านมา จะสื่ออะไรว่า ชาวธาตุลมมีอะไรเกิดขึ้นกับคนโสดมั้งคะ ไพ่บอกว่า true manifesting นะคะ is about receiving what is of the highest good for all โอเค อะไรที่คุณต้องการขอให้คุณ manifest ก็คือคุณต้องบอกกับตัวเองตลอดเวลาทุกวันนะคะ กับสิ่งที่คุณขออะไรที่ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมตอนนี้นะคะ ที่คุณขอไว้ คุณอยากจะได้รับจักรวาลจะมอบพรสิ่งนั้นให้คุณนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณขอนะคะ มาดูกันซิว่าแล้วนางฟ้าล่ะคะ อยากจะบอกอะไรกับธาตุลมในช่วง New Moon ที่ผ่านมานะคะ สื่ออะไรเอ่ย มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ ความรัก ความสัมพันธ์ของคนโสดธาตุลมนะคะ ต่อไปจากเนี้ยจะเป็นอย่างไรคะ ไหนดูไพ่นางฟ้าสิ โอ้ manifest ขึ้นถึง2หนนะคะธาตุลมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่านบอกเลยว่า อาจจะมีอะไรที่คุณน่ะ ได้ภาวนาวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ว่าอยากจะได้นะคะ คนโสดที่แบบ โสดมานานก็อาจจะอยากได้ความรักที่ดีนะคะหรือเรื่องการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณน่ะอย่าแค่พูดกับตัวเองขอให้คุณน่ะ write it down ลงไปเลยนะคะใน paper นะคะนางฟ้าจักรวาลบอกว่าให้คุณน่ะทำมันอย่างจริงจังมี list ที่ชัดเจนอะไรที่คุณต้องการตั้งเป้าไปเลยนะคะแล้วคุณจะได้รับพรจากจักรวาลจากสิ่งนั้นมาดูกันสิคะว่าคุณ manifest อะไรคุณขออะไรเนาะสำหรับธาตุลมในช่วง New Moon นี้นะคะว่าคุณขออะไรไหนขอขยายหน่อยสิคะว่าธาตุลมคุณขออะไรคะ King of Pentacles The World wow Page of Cup King of Cup พลังงานดีค่ะ ว้าว The Sun โอ้ยตายแล้ว ใต้สำรับ ไม่เป็นไรนะคะมาดูกัน เราเอาแต่พลังงานดีๆกันดีกว่านะคะเพราะว่า New Moon ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ดีๆ King of Pentacles นะคะผู้อ่านมองดูว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะ อารมณ์ค่อนข้างนิ่งไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมานะคะแต่ New Moon ที่จะเกิดขึ้นนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณคุณก็อาจจะหันมาโฟกัสตัวเองขอให้การเงินการงานนะคะ แบบก้าวหน้านะคะมีเงินมั่งคั่งขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นแล้วผู้อ่านก็เชื่อว่าคุณอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะมีรายได้เข้ามามากขึ้นสำหรับคนโสดเนาะแล้วถ้าพูดถึงความรักนะคะผู้อ่านคิดว่าน่าจะมีคน ที่เข้ามาหาคุณเนี่ยหลายพลังงานเลยทีเดียวนะคะถ้าพูดถึงว่าเขาจะเข้ามาจากทางไหนผู้อ่านคิดว่าจากการเดินทางได้ด้วยถ้าธาตุลมตอนนี้คุณมีการเดินทางนะคะระยะยาวก็ได้ระยะสั้นก็ได้ใกล้ไกลนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเจอคนคนนี้นะคะและมีสิทธิ์ที่จะเป็นต่างชาติสูงมากเพราะว่ามีทั้ง The World และ The Sun นะคะ The Sun เนี่ยมีสิทธิ์เป็นคนต่างชาติได้นะคะแล้วก็อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะหรือว่าคุณอายุน้อยกว่าเขาหรือเขาอายุมากนั่นแหละแต่ว่าเขาดูเด็กนะคะเขาดูเด็กและที่สำคัญก็คือ คุณจะถูกใจกันมากตั้งแต่หนแรกที่คุณเจอกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เขาเข้ามาแล้วอะจะเติมเต็มชีวิตคุณมากเลยนะคะธาตุลมสำหรับคนคนนี้ถ้าคุณโสดมานานแล้วผู้อ่านบอกเลยว่าเขาอะจะเดินทางเข้ามาแล้วนะคะอาจจะมาแล้วก็ได้แต่คุณทั้งคู่ในเคสที่อาจจะยังไม่เจอกันก็กำลังจะเจอเร็วๆนี้แน่นอนนะคะดูจากหน้าไพ่แล้ว The World มาสักขนาดนี้นะคะเป็นคนไกลหรืออาจจะเป็นคนไทยนะแต่ว่ามีการเดินทางแล้วคุณได้เจอกันกับเขานะคะเป็นพลังงานชาวธาตุดินก็ได้พฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำได้นะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะหรือว่าจะเป็นชาวราศีสิงห์ นะคะราศีสิงห์ก็ได้นะคะดูแล้วเนี่ย เข้ามาแล้วนะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เขาจะมาแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะคะ มามอบความรักให้คุณนะทำให้คุณรู้สึกดีพอเขาเข้ามาแล้วเขาจะแบบว่าน่ารักแบบเขาเรียกอะไรอะคะ กิฟต์ให้คุณน่ะตั้งแต่แรกๆที่แบบเขาเจอคุณเลยอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้เนาะเขาก็แบบเขาเรียกอะไรอะคำพูดดีๆที่เขาแบบ caring ให้คุณน่ะมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบใจฟูกระชุ่มกระชวยหัวใจเห็นไหมสิ่งที่คุณขอจริงๆนะ manifest นะคะสิ่งที่คุณแบบขอมันก็จะดึงดูดตามแรงดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามานะคะเนี่ย King of Cup เข้ามาแล้วมามอบความรักให้คุณอย่างเต็มที่นะคะแบบความอะไรอะเอาใจใส่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาแบบชนิดที่ว่า full stream มาเลยคนคนนี้แล้ว The Sun ด้วยอ่ะ The Sun นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะเข้ามาแล้วนะคะเขาจะเป็นเหมือน การเริ่มต้นใหม่ของคุณก็ได้ถ้าใครที่โสดมานานนะคะหวังว่าจะได้คนแบบนี้คุณจะได้ตามนั้นนะคะไม่ว่าคุณขออะไรในเรื่องการเงินการงานหรือแม้กระทั่งเนี่ยความรักที่ดีคนรักที่ดีนะคะเขาเข้ามาแล้วเขาก็จะมาเติมเต็มทำให้คุณมีโลกสีชมพูอีกครั้งได้ fall in love อีกครั้งนะคะ The Sun มันหมายถึงคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยที่คุณ manifest ไว้ที่คุณขอไว้นะคะคุณจะรู้สึกว่า คนที่คุณขอมาแล้วเขาแบบถูกชะตาถูกใจคุณไปหมดเลยคุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะชาวธาตุลมโอ้ไม่มีอะไรจะอ่านเลย <laughs> คือไพ่มันออกมาเป็นพลังงานคนค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะมากกว่า 2-3 คนขึ้นไปคือธาตุลมผู้อ่านบอกว่าคุณค่อนข้างจะฮอตมากเขาเข้ามาคือต้องการมาแบบ ชัดเจนจีบคุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมอบความรักมอบความหวังดีนะคะเข้ามาจีบแบบ เขาเรียกว่าอะไรหวานเลยแหละแต่ว่าต้องระวังนะคะถ้ามาทางออนไลน์ก็สแกมเมอร์เนาะคือ ระวังหรือว่าแบบคุยกันก็อาจจะขอแบบวิดีโอคอลหรือ call ถ้าเขาไม่ใช่ไม่อะไรก็แสดงว่าเป็นสแกมเมอร์แน่ๆถามว่ามาจากชีวิตจริงได้ไหมก็อย่างที่ผู้อ่านบอกว่ามาจากการเดินทางได้นะคะการเดินทางจะทำให้เขาและคุณได้พบกันนะคะอาจจะในประเทศไทยก็ได้เขาเดินทางไกลมาเป็นต่างชาติมาอะไรอะมาเที่ยวหรือมาทำงานก็อาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะหรือว่าเขาอาจจะมาจากทางโลกออนไลน์นั่นแหละเห็นคุณแล้วแบบถูกใจมากนะคะรู้สึกว่าคุณมีออร่ามากนะคะแล้วคุณคุยกับเขาคุณก็รู้สึกแบบโอ้ใช่เลยนี่คือคนที่ฉันขอนะคะผู้อ่านคิดว่า น่าจะเร็วๆนี้แล้วนะคะหลังจากนี้ไปอีกสัก1เดือนอย่างเงี้ยหรือถึง2เดือนนะคะ คุณน่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่รู้สึกว่าคุณถูกใจและเป็นคนที่คุณเหมือนที่คุณขอเอาไว้เนาะ แน่นอนผู้อ่านคิดว่านะคะ ก็ไม่มีอะไรจะอ่านเลยสำหรับธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คือ มันดีอ่ะ คือ The Sun ผู้อ่านบอกเลย The World ด้วยอ่ะ ทั้งความอุดมสมบูรณ์ความแบบสำเร็จนะคะ อะไรก็แล้วแต่มันจะมาตามที่คุณน่ะขอให้ตั้งจิตอธิษฐานเข้าไว้ และพูดกับตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ ว่า อะไรที่คุณต้องการเป้าหมายของคุณคืออะไรแล้วก็ทำมันนะคะ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะก็ผู้อ่านก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อนข้างจะคลิปสั้น เพราะว่า ไม่มีอะไรนะคะ เลยเป็นเรื่องดีๆ มากๆมากๆนะคะ ของชาวธาตุลมหลังจากนิวมูนนี้ขอให้ธาตุลมมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ